ค่ะ
ดูประเด็นอุบัติเหตุสักหน่อยเมื่อวานนี้น่าตระหนกตกใจที่ภูเก็ตสปีดโบ๊ทรับนักท่องเที่ยว30กว่าชีวิต เกิดพุ่งชนตอม่อเสาไฟประภาคารกลางทะเลใกล้กับอ่าวฉลอง นี่ มีภาพเคลื่อนไหว เป็นเสาประภาคารกลางทะเลหน้าเกาะทนาน พนักงานบนเรือกับนักท่องเที่ยวโดยสรุปบาดเจ็บ37ราย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสัก4 โมงกว่าเมื่อวาน รับแจ้งจากสปีดโบ๊ทรับส่งนักท่องเที่ยว30กว่าชีวิตเกิดพุ่งชนเสาตอม่อ เสาบอกสัญญาณกลางทะเลหรือประภาคารหน้าเกาะทนาน ใกล้กับท่าเรืออ่าวฉลองที่เมืองภูเก็ต
มีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเลยนะคะ คือเรือเนี่ยไม่ได้พลิกคว่ำนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าชนเข้าไปแบบนี้เลย
เสียบเข้าไปเลยนะ
นักท่องเที่ยวนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดกันอยู่บนเรือค่ะ
ก็ต้องประสานทั้งกู้ภัยทั้งกองทัพเรือภาคที่3เข้าไปช่วยเหลือ จุดเกิดเหตุห่างจากฝั่งไป500 เมตรเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่ชื่ออะไรนะ
A Time 555
หัวเรือพุ่งเสียบติดอยู่กับตอม่อเสาไฟประภาคารพังเสียหาย
นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็คือหัวแตกขาหักอย่างเงี้ยนะคะ
นองร้องโอดโอย รอการช่วยเหลือ กู้ภัยเรือตรวจการ ลังเร่งลำเลียงผู้บาดเจ็บซึ่งส่วนใหญ่เป็นต่างชาติออกจากเรือเกิดเหตุ ขึ้นเรือตรวจการกับเรือกู้ภัยกลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง รถพยาบาลมารอรับแยกย้ายกันส่งในโรงพยาบาลต่างๆสรุปเมื่อวานนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตตอนค่ำไปดู
คุณณรงค์วุ่นซิ้ว
เราสรุปตัวเลขสักนิดหนึ่งก่อน
เจ็บทั้งหมดเนี่ย
37 ราย
37 คน คนไทย 4 นะคะ รัสเซีย 21 คาซัคสถาน 9 ฮ่องกง 1 จีน 1 ยูเครน 1 ถ้าแบ่งระดับผู้ป่วยเนี่ยแบ่งเป็นสีขาว 2 ราย คาซัคสถาน 1 ไทย 1 สีเขียว 13 ราย สีเหลือง 16 ราย แล้วก็สีแดง 6 รายค่ะ 6 รายนี่ก็เป็นคนไทย 2 รัสเซีย 4 นะคะ ต้องเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็กระจายกันไปตามโรงพยาบาลต่างๆ
ย้อนกลับมา สอบสวนทราบว่าสปีดโบ๊ทรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติออกจากเกาะพีพีกระบี่
มุ่งหน้าจะกลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ กัปตันเรือก็คือนายสาธิตอายุ 34 ปี เมื่อมาถึงใกล้ๆกับประภาคารที่มีเสาส่งสัญญาณเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าเรือเนี่ยเกิดเสียหลักเพราะว่าคลื่นมันมากระแทก เรือก็เลยพุ่งชนเข้าไปที่ตอม่ออย่างแรง
นักท่องเที่ยวก็บาดเจ็บ
หัวเรือ ใช่
มีขาหักด้วยนะ
ค่ะ ขาหักหัวแตกกันนะคะ
แปลว่าชนแรง
ค่ะ
6 โมงเย็นเจ้าท่าภูมิภาคภูเก็ตออกคำสั่ง
ห้ามใช้เรือทันทีค่ะ แล้วก็จะบันทึกปากคำเจ้าของเรือ รวมไปถึงคนประจำเรือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุนะคะ
ขณะที่ตำรวจภูธรภูเก็ตดำเนินการสืบสวนทางคดีเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง เบื้องต้นได้ตรวจสอบแอลกอฮอล์ของคนขับใช่ไหม
เดี๋ยวรอผลตรวจออกมานะคะ
อ่ะ นี่ อย่าให้กลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆท่านผู้ชมฮะสปีดโบ๊ทมันเฉียดเข้าไปได้ยังไงคลื่นแรงเหรอ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ